วิธีการตั้งค่าและเปิดปิดกระจกมองข้างสำหรับ Ford Everest นะครับ นี่ครับผมจะมีปุ่มหลักๆทั้งหมด สี่ ปุ่มนี้นะครับ ตรงนี้เป็นพับกระจก ส่วนนี้เป็นล็อกกระจก ส่วนตรงนี้เป็นการเซตกระจกฝั่งซ้าย ปุ่มนี้เป็นการเซตกระจกฝั่งขวานะครับอ่าเดี๋ยวผมจะแนะนำการปิดกระจกก่อนครับ กดปุ่มนี้ปึ๊บ นี่ครับกระจกทั้งสองฝั่ง ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาจะถูกปิดนะครับ ส่วนหากเราต้องการเปิดเราก็กดปุ่มเดิมนะครับหนึ่งครั้ง นี่ครับกระจกก็จะถูกเปิดออกนะครับ ส่วนวิธีการตั้งค่านะครับ ความสูงความต่ำของกระจกเนี่ย เรากดปุ่มนี้นะครับ ให้ขึ้นไฟสีส้มๆนี่ครับ อันนี้คือฝั่งขวานี่คือฝั่งซ้าย เสร็จแล้วเนี่ยเรามาเลื่อนองศาของกระจกตรงนี้ได้เลย นี่ครับจะสังเกตเห็นกระจกโยกขึ้นบนนะครับ อันนี้กดลงล่าง อันนี้เซตฝั่งขวา ตรงนี้เซตฝั่งซ้ายนะครับ ตรงเนี้ยการตั้งค่ากระจกเนี่ยเอออยู่ที่สรีระความสูงของแต่ละบุคคลนะครับ หากเราตัวสูงเราอาจจะตั้งค่าอีกแบบนึง หากเพื่อนเรามาขับแทนนะครับตัวอาจจะไม่ได้สูงมากเราก็ต้องตั้งค่าอีกแบบนึงนะครับ ตรงนี้สามารถเซตค่าตามนี้ได้ นี่ฮะส่วนวิธีการพับกระจกก็ปุ่มนี้ปุ่มเดิมนี่ครับสะดวกสบายนะครับ เป็นระบบไฟฟ้านะครับ โอเค หากสงสัยขั้นตอนตรงไหนก็คอมเมนต์หรือทักสอบถามบอยได้นะครับ โอเคทางคลิปนี้บอยต้องขอตัวก่อน สวัสดีครับ